ค่ะสวัสดีนะคะ เอฟ ซี นะคะ วันนี้ก็ศาลปู่เจ้าสะเต่านะคะ เอฟ ซี ตามให้ทุกงวดนะคะกับ แม่นิดดวงเฮงแม่นิดนะคะท่านผู้ชมเนาะ งวดที่ผ่านมานะคะก็มา นั่งแล้วก็สื่อสัมผัสนะคะศาล ปู่เจ้าสะเต่าตายายศาลตายายปู่เจ้าสะเต่านะคะ ได้เก้าหนึ่งสี่นะคะท่านผู้ชม นะคะ ก็กลับหัวกลับหางเอานะคะก็เข้านะคะ แต่ว่าแม่นิดบอกว่าไปเข้าลาวก่อนนะคะเข้าตัวไหนเนาะแอดมินไม่ค่อยถนัดนะคะท่านผู้ชมเนาะ เลขที่จุดนี้แม่นิด มันเข้าไปเข้าอะไรก่อนนะ
เข้าเข้าเข้าลาวก่อนหนึ่งหนึ่งสี่
ตัวไหนเนาะ บอก เลขที่เราได้ก็คือเก้าหนึ่งสี่เนาะอ๋อไปเข้าลาว แล้วก็ถ้ารัฐบาลไทยก็ถ้าหันกลับหัวกลับหางก็เข้า
กลับหัว ใช่
เก้าสี่หกสี่เนาะ
เก้าสี่หกสี่
ค่ะ มาตามต่อ
เอ๊ะเห็น ทำไมเห็นเลขตัวเดิม
อันนี้ เห็นก่อนจุดบ่
ๆใช่ค่ะ
เห็นก่อนจุดตัวไหนเนาะ
เห็นเป็น เห็นเป็นศูนย์สองหกอ่ะ
ศูนย์สองหก อ๋ออันนี้เห็น กำลังกำลังยกยกขันห้าขันแปดใช่ไหมเมื่อกี้นี่
จ้ะ
ก็เห็นเป็นศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สองอะไรเอ่ย
ศูนย์สองหก
ศูนย์สองหก
เห็นตัวเดียว
ค่ะทีนี้ทีนี้ก็จะจุด กับธูปเสี่ยงทายเนาะ ค่ะเมื่อกี้ก็ที่ไม่มองเห็นก็คือศูนย์สองหกคือสัมผัสได้นะ เอฟ ซี เนาะ แล้วเรามาลุ้นเลขธูปในอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขันห้าแล้วก็มาพลูให้ตากับยายเนาะก็จะ ก็หลับตาไปก็เห็นอันนี้จะเป็นเลขลอย
เห็นเลขครับเลขเลขลอยเป็นตัวนะ
ก็จะเป็นเอ่อศูนย์สองหกอันนี้จะเห็นชัดมากเลยนะศูนย์สองหก
ครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน
นะคะก็มองเป็นเห็นเลขจะสัมผัสได้เป็นศูนย์สองหกนะคะศูนย์สองหกนะคะก็เดี๋ยวเราไปรอชมเห็น อันนี้
สัมผัสได้คือหกเนาะ
จะสัมผัสได้
ศูนย์สองหก
สัมผัสได้ศูนย์สองหกก็คือเราสัมผัสได้
ค่ะแล้วเลข
ก่อนก่อนก่อนจะจุดธูป
ค่ะพอทีนี้พอจุดธูปเสร็จปุ๊บหกมาแล้วตัวหนึ่ง
หกมา
อันนี้คือมองเห็นแล้วหก
อันนี้มองเห็นเป็นหกมาแล้วตัวหนึ่ง
หกมาแล้วตัวหนึ่งนะคะรอลุ้นตัวที่สองที่สาม ว่าจะตรงกันกับเลขที่แม่นิดสัมผัสได้หรือเปล่าเนาะ
เนาะจ้ะเราก็รอรอดู
ค่ะ รอรอลุ้นนะคะ
เลข
มาเลขเหมือนกันเนาะ หก หกมาก่อนแล้ว
เลขเลขเหมือนกัน อ่ะครบแล้วนะคะเลข
ครบแล้วตัวนี้เลยนะ
ตัวนี้ก็เลขทูบนะคะอ่ะสรุปเลขทูบ
หกหนึ่งก็ จะมีหกหนึ่งหนึ่งตรงนี้จะเป็นหกหนึ่งเหมือนกันข้างล่างนะถ้าเรียงมาเรียงก็เป็นหกหนึ่งกันนะ
จ้ะ เหมือนกัน
หกหนึ่งศูนย์หก สองหนึ่ง
ใช่
นะครับก็เรียงก็ได้นะ ลงก็ได้เรียงก็ได้ครับมา เรียงไป
อ่าแนวตั้งแนวขวางได้หมดนะคะ
ไปเที่ยวต่างประเทศก่อนได้
ไปเที่ยวต่างประเทศพรุ่งนี้ก่อนก็ได้
สรุปแล้วก็คือเลขตัวเดียวกันเนาะแม่นิดเนาะ
จ้ะ สรุปคือเลข
กับเลขที่แม่นิดเห็นศูนย์สองหก
ศูนย์สองหกกับหกหนึ่งหนึ่ง
หกหนึ่งหนึ่ง แล้วหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง
ใช่
เมื่อมันตัวเดียวกันนั่นน่ะ
ตัวเดียวกันนะคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะก็เลขธูปนะคะกับเลขสัมผัสนะคะท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อนะคะ ว่า ตัวเดียวกันนะคะ สัมผัสได้ก่อนจุดนะคะท่านผู้ชมคะแม่นิดดวงเฮงนะคะเลขสัมผัสแล้วก็เลข สื่อนะคะจะแม่นมากๆเลยนะคะกับแม่นิดดวงเฮง นะคะท่านผู้ชมซึ่งเป็น แม่ร่างทรงนะที่ให้เลขแม่นมากๆนะคะกับแม่นิดดวงเฮง อาจจะไม่ทุกงวดนะท่านผู้ชมแต่เข้าบ่อยมากนะคะหลุดน้อยมากนะคะ ส่วนมากก็จะเข้านะคะหลุดน้อยนะคะกับแม่นิดดวงเฮงนะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าแม่นิดคือถือว่า เป็นคนที่มีองค์นะคะคนหนึ่ง นะคะแล้วก็เป็นร่างทรงด้วยนะคะสัมผัสเลขแม่น นะคะท่านผู้ชมนะคะก็ วันนี้สัมผัสได้ก่อนจุดได้ศูนย์สองหก จุดธูปได้หกหนึ่งหนึ่ง นะคะท่านผู้ชมหกก็มาแล้วนะคะ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสองนะคะท่านผู้ชมนะคะอันนี้คือพูด พูดในคลิปเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ หนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสองนะคะก็ตัวตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชม ตัวเดียวกันที่ไม่สัมผัสได้นะคะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะรับชมเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะกับศาลปู่เจ้าสะเต่าหรือว่าทุกที่นะที่ เราไปหาแนวทางนะคะให้กับ เอฟ ซี นะคะได้รับชมกันนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ รับชมเป็นเพียงแนวทางนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดมีผิดมีถูกนะคะ แต่ส่วนมากนะคะจะเข้านะศาลปู่เจ้าสะเต่าเป็นศาลที่ แรงแล้วก็ขลังเลขแม่นนะคะท่านผู้ชมนะคะ เพื่อนบ้านนี่เข้าบ่อยมากนะคะท่านผู้ชมคะก็จะเข้าเพื่อนบ้านก่อนแล้วก็จะไปรัฐบาลไทยเหมือนงวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมาก็ จุดได้หรือว่าสัมผัสได้เก้าหนึ่งสี่มันไปออก รัฐบาลไทย แล้วก็ลาวเพื่อนบ้านนะคะท่านผู้ชมเนาะหกสี่เก้าสี่นะกับหัวกับหางเอานะคะท่านผู้ชมถ้า คนที่เล่นเป็นนะคะท่านผู้ชมเนาะหกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อนะคะเพียงแต่ว่าให้เรากลับหัวกลับหางเอาแค่นั้นเองนะคะ ค่ะนี่นะคะศาลก็ อ่ามีประตูนะคะท่านผู้ชมเนาะ กันหมานะคะท่านผู้ชมก็คือได้จากโชคลาภนะคะท่านผู้ชมคะ ที่ศาลตายายศาลปู่เจ้าสะเต่านะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็ได้จากโชคลาภนะคะ ทั้งนั้นเลยนะคะ บรรยากาศก็มืดๆมาอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะแถวสุรินทร์นะคะสุรินทร์บ้านแอดมินนะคะท่านผู้ชม ก็ฝนตกทุกวันเลยนะคะทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะเดี๋ยวก็พายุเข้า พายุลูกนั้นลูกนี้ลูกโอ้โหสี่ลูกแล้วนะคะที่ผ่านมาจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านผู้ชมแอดมินก็ไม่ค่อยได้ ออกหางานให้ เอฟ ซี เท่าไหร่นะเพราะว่างาน ที่บ้านก็เยอะอยู่นะคะแล้วก็ไม่ค่อยได้หาแนวทางให้ เอฟ ซี เนาะ ค่ะก็ต้องดูแลนะคะ อ่าสวนทุเรียนด้วยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็แอดมินก็ไปกรีดยางนะคะกว่าจะเสร็จ กว่าจะได้นะคะท่านผู้ชมก็วันยางวันนี้ก็วิ่งตามเขา นะคะท่านผู้ชมเนาะมาเพื่อ มาหาแนวทางให้กับ เอฟ ซี นะคะ ได้รับชมก็อย่าเพิ่งทิ้งแอดมินมณีไปไหนนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดมินตลอดไปเด้อนะคะทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ ไม่ทิ้ง เอฟ ซี ไปไหนนะคะก็จะพยายามหา แนวทางให้กับ เอฟ ซี นะคะได้รับชมนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินล่าก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะต้องเดินทางต่อนะคะไป หาแนวทาง ให้กับ เอฟ ซี อีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปทางไหนเดี๋ยวแอดมินก็จะลงคลิปให้ดูนะคะคือแต่ละวันนี้ บอกไม่ได้นะคะว่าไปที่ไหนมีการเปลี่ยนแปลงตลอดนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ